สวัสดีจ้าทุกคน พี่อ๋อยพามาฟาร์มแล้วนะ ตอนนี้เพิ่งทานข้าวเสร็จ ช่วงบ่าย อากาศก็โอเค มีลมอยู่บ้าง คือมาคราวที่แล้ว ข้าวโพดเขาเพิ่งจะเริ่มปลูกใช่ไหม เดี๋ยวดูตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เดี๋ยว พี่อ๋อยพาเดินก่อนรอบๆพอดีเพิ่งทานข้าวเสร็จเพื่อนเขาก็นั่งคุยกัน วันนี้มา พาเพื่อนมาด้วย เนี่ย เห็นไหม ขึ้นขนาดว่า พ้นหัวตัวเองเลยนะเนี่ย คือยืนแล้วแบบว่ามองไม่เห็นเลยนะ ดูสิเนี่ย นี่พามาดูแบบว่าใกล้สุดแล้วนะ ใกล้สุดละเนี่ยคือ ตอนนั้นที่ ถ้าไปดูใน คลิปแรกนะ มันจะมีแบบว่า แทบจะมองไม่เห็นเลยนี่ นี่พี่อ๋อยเดินเห็นไหม มันก็จะมีพวกต้นไม้อะไรแซมอยู่ อันนี้ไม่ใช่ แต่ข้างบนที่เป็นแหลมๆนะใช่ เห็นไหม ดูสินะ แล้ว คือมันจะแก่ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เราเก็บไม่ได้ละ มันจะเป็นฝักเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นฝักแบบนี้เลย นี่ฝักใหญ่เลยนะ คือบางคนเขาก็จะเก็บแบบนี้เอาไปต้ม เดี๋ยวไม่แน่พี่อ๋อยอาจจะเก็บไปบ้าง เอาไปต้มกิน เนี่ย คือเขาจะปล่อยให้มันแบบว่าเหลืองเหลืองหมดเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้า ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายอีกทีตอนเหลืองหรือเปล่านะ มันจะเป็นแบบเนี่ย บางอันก็ยังเล็กอยู่แต่เนี่ย บางอันพี่อ๋อยก็ยังอาจจะเก็บเป็นแบบว่า เป็น เบ ข้าวโพดอ่อนได้ แต่บางอันนี่มันใหญ่แล้วเราก็ไม่เก็บ แต่ถ้าอยากจะกินเป็นแบบว่าต้มนะ เดี๋ยวอาจจะเก็บไปสักฝักสองฝัก นี่คือ ที่ของเราเองนะ แต่เราให้คนเขาเช่าปลูกข้าวโพด เขาจะปลูกช่วงประมาณนี้แหละ ตอนมาคราวที่แล้วพี่อ๋อยพาเดินใช่ไหม มันยังเป็นแบบว่าโล่งๆ ไม่มีอะไรใช่ไหม เนี่ย คือตอนนี้ เนี่ย สูงทุ่มหัวละ อย่างที่พี่อ๋อยบอกอะ่ะ เนี่ยเห็นแล้วป่ะ เพื่อนๆเขาก็มานั่งปิกนิก ตรงที่ วันนี้แฟนเขาเอาอะไรมาเผาพวกขยะไง เวลาเราเอาขยะมาจากบ้าน หรือพวกกล่องกระดาษพวกอะไรเงี้ยเราเอามาเผาได้ เนี่ยดูสิเนี่ย นี่พาเข้ามาดูใกล้สุดเลยนะ เดี๋ยวบางอันถ้ามันอาจจะเป็น baby corn พี่อ๋อยก็อาจจะเก็บบ้าง เนี่ย เข้าไปในนี่มันยืนใกล้สุดแล้วนะเนี่ย ดูสิ เห็นไหม ดูสิเนี่ย สูงท่วมหัวเลย เห็นไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็นระยะเนี่ย ตอนนั้นที่มาจำได้ไหมที่พามาเดิน แล้วก็ถ่ายให้ดูแบบว่าต้นกระจี๊ดเดียวอะ่ะ ดูเอาสิเนี่ย นี่แค่ประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวพี่อ๋อยจะพาเดี๋ยวจะเก็บให้ดู ไม่รู้ว่ามันเป็นเม็ดหรือเปล่านะพี่อ๋อยก็ไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ยนะ คือ เราเก็บได้อะเพราะว่าเราเก็บมากินแค่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเวลาเขาเก็บเกี่ยวทีนึงเนาะอุ้ย ไม่รู้มันเราถ่ายไม่ได้ เนี่ยคืออันนี้รอบที่พี่อ๋อยอยู่นะจำได้ไหม ที่พี่อ๋อยพามาเดิน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าโล่งๆ ถ้าใครดูคลิปอันแรกจะจำได้ นี่คือ พี่อ๋อยพามาดูว่าเวลาข้าวโพดมันจะ โตการเติบโตของข้าวโพดที่นี่นะคือ เขาจะปลูกกันแบบเห็นไหม ทุกที่อ่ะ เนี่ยแล้วเวลาถ้ามันจะเหลือง เขาจะปล่อยให้มันแบบว่า เหลืองเป็นใบไม้แบบนี้เลยนะ ทุกต้นเลยนะเนี่ย เขาจะให้เหลืองแบบนี้แล้วถึงจะเก็บเกี่ยวได้ แล้วเขาจะเอาเม็ดมันไป เลี้ยงวัว เนี่ย บางคนเขาก็เก็บ ฝักไปขายมันจะมี บางที่เนี่ย ตอนนั้นพามาเดินตอนนั้นยังเดินได้ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วเห็นปะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วพี่อ๋อยจะ ลงมาแวบ เก็บข้าวโพดอ่อนอีกทีหนึ่งก็อาจจะมีบ้างหลงเหลืออยู่บ้าง นะ แฟนเขาไม่กล้าเก็บเพราะว่า เขา มันเก็บไม่เป็นไง เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นทางลง เนี่ยทางลงไป มันจะเป็นทางลงแบบว่าเนี่ย แล้วมันมีพวกหญ้าตัวนี้เราต้องเอาออก แต่คือตอนนี้คือเขาปล่อยให้ข้าวโพดมันโตเขาปล่อยให้ข้าวโพดมันโต นี่เห็นไหม ตอนนั้นนะพามาเดินแล้วก็เดินอ้อมรอบนอกไงจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะพาเดินแบบเก่านะแล้วไปดูเปรียบเทียบเอาว่า ที่พี่อ๋อยพามาครั้งแรก ดูสิเนี่ย ทุ่งข้าวโพดนะคะไม่ใช่ฟาร์มข้าวโพดทุ่งข้าวโพด ทุ่งข้าวโพดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าพี่อ๋อยจะถ่าย บางที่เขาก็จะมี เดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปให้ใกล้ๆให้ดู วันนี้แต่งตัวมาเรียบร้อย ไม่ให้มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือใกล้สุดละ เห็นไหมคะ นี่ไง ข้าวโพดนะคะข้าวโพด เนี่ยมันก็จะมี เนี่ย แล้วที่เห็นสูตรลูกหูลูกตาตอนนั้นที่ถ่ายให้ดู เนี่ยโต นี่อันนี้เราถ่ายช่วงใกล้ แต่ช่วงไกลๆก็นู่นแหละเห็นแต่ริ้วๆ หัวเห็นแต่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะเกสรเนี่ย เขาเรียกเกสรข้าวโพดแบบเนี้ยเนี่ยเกสรข้าวโพด พี่อ๋อยก็พามาดู อีกประมาณ2 เดือน2 หรือ 3 เดือนเขาก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว นะพี่อ๋อยก็เลยต้องเข้ามาดูก่อน วันนี้อากาศก็โอเคอยู่เย็นเย็น อากาศเย็นอยู่แต่ไม่ มันก็ยังร้อนแต่ก็ มีลมเย็นไง ลมหนาวเริ่มมาละ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็คราวที่แล้วจำได้ไหมพี่อ๋อยพาเดินมาตรงเนี้ย ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลยเห็นไหม เนี่ยดูสิ แค่เดือนกว่าๆมั้ง เนี่ย ถ้าจำกันได้นะ เห็นไหม พี่อ๋อยถ้าแบบถ้าวันนี้อากาศดีๆเนี่ย ก็พา มาเดิน เนี่ย แล้วก็เราก็มีรั้วสีขาว นั่นน่ะ ตรงข้าวโพดเวลาเขาเก็บเกี่ยวเขาจะไปใส่ไอ้ตรงที่แท้งสูงๆเห็นไหมนั่นน่ะแท้งสูงๆแล้วก็ เนี่ยบ้าน นี้ก็เอาไว้เก็บของไงจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะพาเดินแบบว่ารอบ ไปเข้าตรงหน้าบ้าน นี่เห็นไหม ตอนนั้นน่ะเรายังเดินผ่านได้ตอนนี้เห็นไหมมันเป็นทุ่งข้าวโพด ผ่านไม่ได้ละต้องเดินอ้อม นี่เห็นไหม ที่นี่เขาก็จะประมาณนี้แหละเวลา พอช่วง หน้าร้อนเขาก็จะปลูกข้าวโพด บางครั้ง ตรงที่เขาปลูกข้าวโพดตรงนี้เขาอาจจะเปลี่ยนเป็น ปลูก ถั่วเขาเรียกซอยบีน เนี่ย แต่ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับ การขึ้นลงของ เขาเรียกเหมือนตลาดหุ้นอย่างนั้นน่ะเขาที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะบางทีมันมีขึ้นมีลง เนี่ยจำได้ไหม แล้วก็เป็นถนนลูกรังเห็นไหม เนี่ยและนี่ก็คือฟาร์มของเรา ที่มีรั้วสีขาว เห็นไหมสุดลูกหูลูกตา คือ ข้าวโพดฝั่งนู้นจะไม่ใช่ของเราคือ จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือเป็นที่ของเราสุดลูกหูลูกตาไปเลย ก็เดินพามาเดินถ่าย เนี่ย คือจะถ่ายแล้วบางทีมันก็จะมีรถวิ่งมาเห็นไหม ฝุ่นคลุ้งเลยก็เลยต้องแต่งตัวให้มัน บางทีเขาขับเร็วเร็ว ขับเร็วเลยเห็นไหม เอ้ยบางที ฝุ่นบางทีมันก็มีฝุ่นอย่างนี้แหละเห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นประมาณแบบนี้แหละ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะมาก เก็บกวาดเท่าไหร่ก็ ไม่ได้หรอก นะพูดถึงอะ แต่ทำให้มันสะอาดที่สุดเมื่อก่อนรั้วก็ไม่มี เห็นไหมเนี่ย สามีเขาก็มาทำรั้วให้แบบว่าเป็น รั้วรอบขอบชิด นานๆพี่อ๋อยจะเข้ามาทีคือ ไม่ค่อยถนัดเข้าฟาร์มสักเท่าไหร่ มันบางทีมันร้อน บางทีถ้า แฟนเข้ามาตัดหญ้าเนี่ย ที่เดินรอบๆที่มีเนี่ยสนามหญ้าพวกอย่างเงี้ย ต้องตัดนะ เนี่ยก็คือ ที่ฟาร์มเนี่ยที่อยู่ฟาร์ม สุดตรงที่รั้วสีขาวนั่นแหละก็เป็น ที่ของเราคือ เนี่ยตรงเนี้ย เลขออกอะไรกันที่เมืองไทย ถูกกันมั่งไหม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะที่เมืองไทยนะคะทุกคนเลยคิดถึง ทุกคนเลย เนี่ย ที่ว่าเดิน Big Circle ให้ดู คือ อันนี้รอบรอบฟาร์ม เดี๋ยวพอเนี่ย เห็นไหม เนี่ยคือ ถ้าเราจะมาอยู่ตรงนี้มันก็ อยู่ได้นะ แต่ก็มันก็จะ เหงา ไม่มีอะไรทำ เวลาจะไปซื้ออะไรมันก็ไกลใช่ไหม นะบ้านหลังเนี้ย จะเอาลงถ้าเอาลงก็ได้นะแต่นี่คือก็เป็นที่เก็บของอีกอันนึงเล็กๆสมัยก่อนเป็น เรือนไม้อะไรเงี้ย นี่เห็นไหม เนี่ยก็คือเป็นแท้ง เวลาเนี่ย เก็บข้าวโพดเมล็ดข้าวโพด คือเก็บเมล็ดข้าวโพด ยังไง พี่อ๋อย เนี่ยถ่ายมาให้ดูโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้คลิปตรงนี้เอาไว้ แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจะเดินเก็บข้าวโพด แล้วจะเอาไปให้ดูว่า ฝักที่มันใหญ่แล้ว หน้าตามันเป็นยังไงแต่เราเห็น ข้าวโพดอ่อนแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง โอเคนะคะรักทุกคน สวัสดีจ้า